หมั่นโถฟักทองเหนียวๆ นุ่มๆ หอมๆ มาแล้วจ้า ทำกินเองง่ายๆ มาเบิ่งวิธีได้เลยจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พ้อกันอีกแล้วกับป้าสายกินเลาะเกาะไต้หวัน พี่น้อง บักฟักทองยักษ์ บักฟักทองใหญ่เด้เนี่ย อยู่หน้า ตรงหน้าป้านี่ เบิ่งดูพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หน่วยหนึ่งว่าแม่น 10 กิโล ใหญ่กว่าหัวป้าอีก โอ้ย ปีนี้บักฟักทองงามหลายจ้ะ บ่แม่นของเจ้าของดอก ของอาม่าลาวให้ พุ้นน่ะ แต่ละหน่วย ป้าก็เลยสิเอามาเฮ็ดหมั่นโถจ้ะพี่น้อง เฮ็ดหมั่นโถไปฝากอาม่า เอาเจ้าของกินนำ แกงแล้วก็แล้ว นึ่งแล้วก็แล้ว แกงบวดแล้วก็แล้วจ้ะพี่น้อง จักผัดจักทอด สารพัดสารเพ หลายๆ บัดนี้ก็เลยสิเฮ็ดหมั่นโถ ไปเบิ่งวิธีเลยจ้ะว่าป้าเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดง่ายๆ หมั่นโถสูตรนี้ป้าสิบ่ใส่ยีสต์จ้ะ จะใส่แป้งเก่า แป้งเก่าเฮาก็ใส่ยีสต์ธรรมดาจ้ะ บัดนี้แต่พอเฮาเฮ็ดหมั่นโถไปนึ่งแล้ว เฮาก็สิจ่งไว้ก้อนหนึ่งจ้ะ จ่งไว้ก้อนหนึ่ง ให้มันพองโต แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ เด้ ยีสต์ป้าก็ได้ หลังจากป้านึ่งหมั่นโถแล้ว ป้าก็สิจ่งไว้ประมาณจักสองก้อน มันก็พองโตเด้พี่น้องพุ้นน่ะ ยีสต์อยู่ในนี่นะ เต็มเลยเด้เนี่ย ยีสต์เฮาเลี้ยงเอง เห็นบ่ เฮาบ่ต้องใส่ยีสต์ทุกมื้อทุกมื้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าก็สิใส่แค่ตัวนี้ก็พอ บัดนี้เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้วก็สิจ่งไว้อีกก้อนหนึ่ง ก็สิใส่ตู้เย็นไว้ มื้อหลังมาก็เฮ็ดอีกจ้ะ คันแม่นมื้อใดคร้านก็ใส่ฟรีซไปเลย มันก็บ่ตายจ้ะ ไปเบิ่งวิธีจ้ะพี่น้องจ๋า ง่ายๆ เพื่อการบ่เสียเวลา มาเบิ่งวัตถุดิบเด้อจ้าว่ามีหยังแหน่ แป้งสาลีอเนกประสงค์จ้า 500 กรัมเนาะ ห่อหนึ่ง ครึ่งกิโลนั่นละโลดจ้า อันนี้แป้งหมั่นโถเก่าเฮาที่ว่ามีเชื้อยีสต์อยู่ข้างในเนาะ ป้าเลี้ยงไว้เนาะ ใส่ตู้เย็นไว้ อันนี้น้ำมัน น้ำมันซ้อนนี่จ้ะพี่น้อง ซ้อนกลาง น้ำหน่อยเดียวจ้ะพี่น้อง บ่ต้องใส่น้ำหลาย อันนี้ฟักทองเฮา เพราะว่าฟักทองของเฮาความชื้นมันหลายจ้ะพี่น้อง น้ำนี่ขึ้นอยู่กับโตฟักทองนำจ้ะ บัดนี้น้ำตาล น้ำตาลป้าใส่ 6 ช้อนตัวนี้จ้ะพี่น้อง แล้วแต่ผู้ใดมักหวานบ่หวานจ้ะ ก็มีแค่นี้จ้ะ บ่มีหยังหลาย ก็มีเกลือช้อนน้อยหนึ่ง น้ำตาล 6 ช้อน 6 ช้อน 7 ช้อน แล้วแต่เฮาจ้ะ น้ำหน่อยเดียว น้ำมันช้อนกลางนี่เพื่อความมันวาวจ้ะ มีแค่นี้จ้ะพี่น้อง มาเบิ่งเลยว่าป้าเฮ็ดจั่งใด ยีสต์บ่ต้องจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาอาศัยตัวยีสต์เก่าเฮา จ้า มาเริ่มกันเลย แป้งมากรรไกรมา เฮ็ดหมั่นโถนี่ต้องเอาที่เรียบๆ เด้อจ้ะพี่น้อง หาสถานที่เรียบๆ กว้างๆ ให้จักหน่อย อันนี้ป้าเอาโต๊ะกับข้าวจ้า เลือกผ้าออก เอากันไอ้พลาสติกใสวาง จ่งแป้งไว้หน่อยเดียว เฮ็ดแป้งนวล เอาไว้ทำแป้งนวลนิดนึง ทำแป้งเป็น รูๆไว้นะคะ เฮาบ่ได้ใส่น้ำเด้อจ้าพี่น้อง ใส่ไอ้ตัวฟักทองนี่ก่อนเพราะว่าความชื้นมันหลาย น้ำในฟักทองก็มีแล้ว ฟักทองนี่คือว่าต้มให้สุกจ้ะพี่น้องแล้วก็พักให้เย็นเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ น้ำตาลเกลือที่เฮาผสมไว้เทลงเลย น้ำมันพืชที่เฮาเตรียมไว้เทลงเลย ง่ายๆจ้ะพี่น้องเฮ็ดกินง่ายๆเอาใส่ตู้ เย็นไว้ติดครัวเฮือนไว้อันนี้แป้งยีสต์ของเฮาจ้ะพี่น้องแป้งหมั่นโถของเฮาหมู่บ้านที่เฮาบ่นึ่งจ้ะ เอามาใส่ คลุกเข้าให้เข้ากันจ้ะพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากัน รอเบิ่งก่อน ถ้าน้ำบ่พอเฮาจั่งใส่น้ำปกติแป้งอัน500กรัมนี่ น้ำ2แก้ว2แก้ว เกือบจะ3แก้วจ้ะพี่น้องประมาณนั้น แก้วหุงข้าวนิดหน่อยเฮานี่ แก้วตวงของเราเนี่ยเห็นบ่ ความชื้นของอัน ฟักทอง แค่นี้ก็ชื้นคักแล้ว บ่ได้ใส่หอนน้ำจ้ะ ชื้นคักแล้ว บ่ต้องใส่น้ำเลยจ้ะพี่น้องไม่ต้องใส่น้ำเลยน้ำออกมาก็ยังคือเก่าอยู่เอาออกเลยน้ำความชื้นของฟักทองจ้ะพี่น้องจ้ะ ความชื้นของฟักทองลงโตเลย นวดไปจ้ะพี่น้องนวดไปอีกจัก15นาทีจ้ะให้แป้งมันเนียน เพื่อความบ่เสียเวลาเนาะเดี๋ยว15นาทีมาเบิ่งกันจ้ะพี่น้อง เหนียวนุ่มแล้วเหนียวนุ่มแล้ว เนียนแล้วเหนียวนุ่มเนียน เนียนละจ้ะ บัดนี้พักแป้งจ้าเอาโรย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 แป้ง เอาภาชนะมาครอบไว้ อีก15นาทีถึง20นาทีเขาขึ้นรูปจ้ะขึ้นอยู่ว่าแป้งมันเสียนฟูเร็วขนาดใดเดี๋ยวเรามาขึ้นรูปได้เวลาขึ้นรูปหมั่นโถแล้วจ้าหลังจากเขาพักแป้งไว้ ประมาณ20นาที เอาแป้งมานวลมานวลเอาแป้งมาโรย แป้งมาโรย เตรียมกระดาษมันร่องหมั่นโถ ครึ่งไปจ้ะไล่ลม ไล่ลมไล่ลม ขึ้นเหมือนเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า จ้าเพื่อนๆหลังจากเฮาไล่ อากาศออกเบิดแล้วเนาะบัดนี้เฮาก็สิ มาม้วนจ้าม้วน ม้วนหมั่นโถ ม้วนดึงกลับดึงกลับเด้อจ้าพี่น้องดึงดึง พันเขาดึงพันแล้วก็ดึงพันแล้วก็ดึงจ้าให้มันแน่นๆ เฮ็ดจั่งซี้หมั่นโถเฮาสิ เหนียวละเอียดนุ่มจ้ะ มันจะบ่มีฟองอากาศ มันจะบ่มีรูฟองอากาศ ใกล้นะคะดึงให้มันเป็นจังซี่จ้ะพี่น้องแล้วก็หมุนเข้า เหมือนฟิล์มเลยจ้ะพี่น้องแล้วหมั่นโถเฮาจะได้เหนียวนุ่มละเอียดดีบ่มีฟองอากาศจ้ะนี่ป้าซูมให้เบิ่งไกลๆเนาะ ดึงกลับแล้วก็ม้วน ตัดเป็น ก้อนสี่เหลี่ยม เฮาสิเอาก้อนน้อยก้อนใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับเฮาเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ป้าเฮ็ดแจกหมู่จ้ะเฮ็ดให้อัน อาม่า ที่เพิ่นให้ฟักทองมาจ้ะ โถของเฮาตัดเรียบร้อยแล้วบัดนี้จะหาผ้ามาคลุมเนาะจ้ะ เก็บไว้ อีกเอาไว้เฮ็ดมื้ออื่นจ้ะพี่น้อง ให้มันอัน ฟูฟูแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ มื้ออื่นเฮาก็มาเฮ็ดต่อจ้ะ แล้วป้าก็เอาแนวมาครอบไว้ ครึ่งชั่วโมงเฮาจังนึ่ง ได้เวลานึ่งหมั่นโถแล้วจ้า
你看这个，你看后箱盖的部分，所以你看它有点掉，它有点掉，
เดี๋ยวไปนึ่ง15นาทีจ้ะ อีก15นาทีมาเบิ่งกันจ้ะพี่น้องอัตราหมั่นโถของเฮาจะเป็นแบบใด
所以它变成是它会有点
อีก15นาทีมาชมกันจ้าพี่น้องหลังจากเฮานึ่งหมั่นโถแล้ว15นาที หมั่นโถของเฮาก็สิออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้จ้ะพี่น้องน่ากินบ่จ้า ผู้ใดอยากได้ลูกใหญ่ก็เฮ็ดหน่วยใหญ่ๆเด้อผู้ใดอยากได้ลูกน้อยก็เฮ็ดลูกน้อยๆหน่วยน้อยๆจ้า เฮ็ดกินง่ายๆอยู่กับบ้านจ้า กินบ่เบิดก็ฟรีซไว้ อยากยามใดก็เอามาอุ่นจ้า ทอดไข่หอมๆผ่ามันผ่าหมั่นโถ ผ่ากลางแล้วก็เอา ไข่ยัดใส่ แฮ่งแซ่บจ้ะพี่น้อง ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแหน่เด้อจ้าเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้า